สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ อ่ะ วันนี้เราพามาดูรถขุด zoomlion ครับพี่น้อง ทีมงานจากกำแพงเพชรครับ ตัวนี้ก็ เป็นตัว ZE 215E ครับพี่น้อง มุงกี้ 1.0 ลูกบาศก์เมตรครับมุงกี้ เครื่องเป็นเครื่องคัมมินครับ เครื่องคัมมิน ยังใหม่ๆเลยครับ ยัง ขนาดผ้ากันลายของแกนกระบอกยังไม่ได้ออกเลยครับ อ่ะเต็มเลยครับ โอ้ หล่อจัดเลยครับ ตามคำเรียกร้องครับ ที่ใครที่บอกว่าขอดูใกล้หน่อย ผมจัดให้เลยครับ แบบใกล้ๆเลย เนี่ยครับ วิ่งกันอยู่5คันครับ10 ล้อวิ่งกันอยู่5คัน นี่ครับมีเสียงออดทำงานตลอดเลยครับ ไม่ใช่ออดถอยนะพี่น้องนะเป็นออดของแมคโครเลยครับ ฟิล์มก็ยังไม่ได้ติดเลยครับโอ้สงสารคนขับเลยร้อนนะผมจะบอก ดูครับ ความแรง เสียงเครื่องไม่มีโหลดเลยครับแรงมากครับ มุกกี้5,000ดูครับ ดึงเข้าเลยโอ้ ประสิทธิภาพการทำงานนี่ไม่ธรรมดาครับ ขุดดินแข็งก็ สุดยอดเลยครับ zoomlion ประสิทธิภาพ เกินคุ้มครับเกินราคา ดูครับ อุ่มเยอะๆเลย เนี่ยหลังจากฝนตกเมื่อวานนะพี่น้อง ก็ ประมาณนี้ครับฝนจะตกแล้ว ประมาณบ่าย 3 โมง 4 โมงครับฝนตกนะเมื่อวานนะ ก็พากันหนีกระจุยกระจายเลยครับทั้ง10 ล้อทั้ง6 ล้อทั้งเฮียทั้งเจครับวิ่งกันหนีกระจุนกระจายเลย ผมก็เกือบไม่ถึงที่หลบฝนครับ อ๋อเต็มแล้วครับ zoomlion ครับ ก็งานก็ออกเยอะมากครับพี่น้อง หนึ่งอาทิตย์งานออกเยอะมาก ดูครับ โอ้ ไม่มีคำบรรยายเลยครับ ดูทรงบูมอาร์มครับโอ้ยางหนาเลยนะพี่น้องนะ ดูครับเขาดามลงดามเหล็กยางหนาเลย จัดให้แบบใกล้ชิดครับ นี่ครับสีของเขาก็สวยงามครับ บูมนี่จะสีอะไรวะ สีดำดำ ดำเงาดำเงาหน่อย นี่ครับโอ้ปลาแก ยืนดูแล้วใส่เยอะบ่วะ แต่ใส่หลายแต่นอไปได้บ่นอ ไม่ต้องห่วงครับพี่น้องดูเกียร์บักเอฟ ผมบอกเลยเครื่องคันนี้ไม่ธรรมดาครับ เกียร์ใหญ่ๆนี่ไม่ต้องสืบเลยครับอีตันแน่นอน นี่ มีริบบิ้นผูกด้วยโอ้สวยงาม ก็แปลกกว่าเพื่อนครับอยู่ในนี้ก็ zoomlion นี่แหละพี่น้อง ทำงานเร็วจัดเลยนะ จากที่ผมดูครับ ก็ไม่แพ้กับ รถค่ายดังๆเหมือนกันครับ ตักใส่10 ล้อก็ประมาณ 2-3 นาทีก็ปล่อยแล้วครับ เต็มแล้วเนี่ย ประมาณ2 นาทีก็เต็มแล้ว เสียงเพราะมากครับเสียงท่อนี่เพราะมากเลย โอ้ล็อกกี้ตัวแรงครับ เดินไปไหนไม่ค่อยได้นะพี่น้องเดี๋ยว ติดลมครับคนจะติดลม โอ้ดูครับ เดี๋ยวรอดูจังหวะที่ คนขับเขาจะยืด บูม อาร์มสุดๆเลยครับแล้วก็ดึงเข้ามาดูนะจังหวะนี้ครับ งัดมาเต็มๆเลยครับดูครับ โอ้ แรงจัดเลยนะพี่น้องนะสเปคตัวนี้ก็ค่อนข้าง ที่ยังจะหาไม่ค่อยเจอครับข้อมูล ต้องไปยืนอยู่ใกล้ๆรถครับดูพวกซีเลียน ก็จะรู้ครับ ปั๊มนี่ทรงพลังแน่นอนครับ ทั้งแรงทั้งเร็วขนาดนี้ zoomlion ก็ มีเขียวมะนาว ปลายอาร์มเขียวมะนาวแล้วก็หัวเก๋งเป็นสีเทาครับ ตูดเป็นสีดำ บูมเป็นสีดำเหมือนกันนะ zoomlion ZE 215E ครับ โอ้ ฝาท้ายระเบิด ดูครับในจังหวะใกล้ๆเลย แสะมุงกีแล้วครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณครับ